สวัสดีครับ รายการ Man Man Kao Do Kan กลับมาอีกครั้งหายไปนาน โอเคครับ ช่วงนี้นะก็มีหนังที่เพิ่งเข้ามานะ ก็คือเรื่อง โฟร์ King นะครับ เกี่ยวกับแบบนักเลงของประเทศไทยเนาะก็เป็นแบบเหมือนคนที่เขาเป็นเหมือนนักเรียนช่างนะครับ การตีสะท้อนแผ่เรื่องพวกนั้นออกมาเนาะสำหรับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เออมันก็น่าสนใจแล้วก็ใหม่เนาะที่ไม่เคยทำความจริงผมติดตามตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นหนังสั้นด้วย ถ้าเข้าไปดูใน Channel โฟร์ King ของเขาอ่ะจะมีหนังสั้นของเขาอยู่แล้ว ตอนนั้นผมว่ามันก็น่าสนุกนะ แล้วตอนแรกเขาเขาบอกว่าจะทำเป็นหนังโรงแต่ก็หายไปแล้วก็เพิ่งกลับมา ผมติดตามตั้งแต่ตอนนั้นเลยแหละ วันนี้ผมก็เลยจะเอาเรื่องของประเทศญี่ปุ่น เพราะว่าการ์ตูนญี่ปุ่นที่เป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบนักเลงหรืออะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่ามันก็คงเป็นแบบไอดอลของ ผมก็คงคิดว่าเป็นเหมือนตัวอย่างนักเลงที่แบบเด็กยุคนั้นชอบมากๆ แล้วก็บางเรื่องผมก็รู้จักมานานด้วย โอเค ไปเริ่มกันเลย เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่อง จี ที โอ นะครับ จี ที โอ ครูพันหายากนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเก่ามากนะ เป็นมังงะที่ถูกเขียนโดยคุณโทรุฟูจิซาวะนะครับ เขียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ มีจำนวน ยี่สิบห้า เล่มนะครับ แล้วก็อนิเมะมีทั้งหมด สี่สิบสาม ตอนนะ ความจริงถ้าเป็นมังงะจะมีตอนพิเศษเข้ามาด้วยชื่อ Seven Day Shonan มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เรื่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือโอนิซึกะเอคิจิเขาเป็นเหมือนอดีตนักเรียนที่แข็งแกร่งแล้วก็เก่งมากๆครับ แล้วพอวันหนึ่งเขาก็โตขึ้นแล้วก็อยากเป็นครู ถ้าจำไม่ผิดเหมือนตอนนั้นเหมือนว่าเขาอยากเป็นครูเพราะว่าเขาอยากมีอะไรกับเด็ก <laughs> เรื่องมันแบบไม่มีอะไรเลย แล้ววันหนึ่งเอคิจิก็ได้เป็นครูจริงๆ แล้วก็ต้องไปสอนห้องนักเรียนที่กระเลวกระล่ามากๆ แต่ว่าเขาก็ทำให้ห้องนั้นกลายเป็นห้องนักเรียนดีขึ้นมา ด้วยแบบวิชาความเก่งของเขาไม่ว่าจะแบบแกล้งเด็กหรือแบบอะไรเงี้ยเขาก็ล้างแค้นแล้วก็แบบเป็นครูด้วย ผมยังจำตอนที่เขาพูดได้เลยว่าที่เขาเป็นมีมก็คือสวัสดีครับโอนิซึกะเอคิจิยินดีที่ได้รู้จักที่เขาชูนิ้วกลาง <laughs> ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมชอบมากแล้วมันเป็นการ์ตูนที่แบบเชี่ยแม่ง dark ดีอะไรดีครับเรื่องต่อมานะครับก็คือการ์ตูนสดๆร้อนๆเลยนะครับก็คือเรื่อง Tokyo Revengers นะครับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับถูกเขียนโดยคุณ Ken wakui นะครับเริ่มตอนแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับตอนนี้ยังไม่จบเนาะตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบสามเล่มเนาะแล้วก็ถ้าเป็นอนิเมะนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสี่ตอนนะครับณปัจจุบันเนาะเป็นเรื่องของที่ว่าพระเอกอะในอนาคตแฟนของพระเอกอะจะถูกฆ่าแล้วพระเอกก็ได้ย้อนกลับเวลากลับมาเพื่อแก้ไขสิ่งนั้นๆแล้วพระเอกตอนเด็กๆก็เหมือนเป็นนักเลงแค่นั้นไม่มีอะไรเลยเนื้อเรื่องก็ประมาณนี้ครับผมมองว่ามันก็มีส่วนเจ๋งแหละมั้งแต่ผมยังไม่เคยดูนะเพราะว่าผมหมกเอาไว้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเมะดูก็เลยอยากเก็บไว้หลายๆเรื่องโอเคครับเรื่องต่อไปเลยก็คือเรื่องจอมเกบูนะครับเรื่องเนี้ยความจริงผมเคยเห็นนะเรื่องนี้ถูกเขียนโดยคุณมาซาโนริโมริตะนะครับมีทั้งหมดสี่สิบสองเล่มนะครับเรื่องนี้ตั้งแต่ปี สองห้าสามหนึ่ง ถึง สองห้าสี่ศูนย์ นะครับเรื่องนี้ได้เป็นเหมือน The Movie แต่ว่าเรื่องนี้ผมเป็นผมเคยเห็นแต่ว่าผมไม่เคยอ่านถ้าเรื่องย่อจากที่ผมอ่านมาก็เป็นเหมือนเรื่องของเรียนม.ปลายสามเพื่อนซี้แล้วก็ชอบมีเรื่องแค่ประมาณนี้ครับซึ่งผมก็ไม่เคยดูเอาเป็นว่าลองหาดูกันนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือการ์ตูนระดับตำนานนะครับก็คือเรื่องเรียกเขาว่าอีกานะครับเรื่องนี้มีทั้งมังงะแล้วก็อนิเมะแล้วก็ถูกทำเป็น live action ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ live action มีหลายภาคด้วยครับเรื่องอ่ะโรงเรียน มปลายสุดดังสุสุรัตที่เป็นโรงเรียนที่แบบชอบมีเรื่องมีราวกันแค่นั้นแล้วก็ตีกันแล้วก็พระเอกเคนจิเก่งมากทรงผมเท่มากแล้วก็เอาไปตอนที่ทำแบบแอคชั่นก็คือเท่สุดๆเลยโอเคครับสำหรับตอนนี้ก็คือจบแค่นี้แหละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าไปลืมไปดู โฟร์ King ด้วยนะครับถึงรีวิวอาจจะยังไม่ดีแต่ว่าตอนนี้ก็ประกาศทำภาคสองแล้วมาแล้วแล้วก็ผมก็คิดว่ามันคงจะสนุกโอเคครับเจอกันครับ